เห็นไหม
ไม่มี
ใช่ไหมใช่เอมม่าไหม
แต่
ใช่ ไม่อะค่ะ
อันนี้มันแข็งมากมาไว้ให้หมอมอง
ให้มันแข็ง
ว่าจ๋า
กินอะไรคะ
นี่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จะพาทุกคนมาตัดผักค่ะ
ทำไมอันนี้ เราใหญ่มาก
บรอกโคลีกอนี้น่าจะต้องกินใบค่ะ เพราะว่า ตรงกลางมันเนี่ย
ใหญ่มาก
เขาไม่เป็นดอก เหมือนตอนเขาดอกแล้วมีหนอนไปกินดอกเขาอะค่ะ มันโดนหนอนทำลายดอกมันแล้วเขาก็ไม่ออกดอกมาอีกอะค่ะ
มา
จ้า ก็เลยต้องกินแขนงกินใบเอาเนาะ เนี่ยแขนงก็อ่อนมากค่ะ มันจะบาดมือคนนะ คนรู้เรื่องไหมคนอะ คนไม่กลัวบาดมือเหรอ โอ้โห
มันไม่เป็น
ตัวไม่เปอร์ มาม่าเปอร์ไง
ทำมือไม่เป็น มัน ตุ มี จะให้ พี่ เอ๊ะ อ่ะ ปะ อู
สนุกเหรอ สนุกเหรอคะ
แต่ ใหญ่ มา เอามา เดี๋ยวอันนี้
โนอันนั้นไว้ให้ดอกก่อนลูก
จุดอะไร
ไว้ให้เขาดอกก่อน เรากินดอกมันอันนั้นอ่ะ อันนี้มันไม่ดอก เราก็กินต้นมัน เข้าใจไหมลูก
เดี๋ยวอันนี้
ให้มัน อันนั้นมันดอกสวยๆ ไว้ก่อน ยังไม่กิน ผักเยอะแล้วเนี่ย
มานี่ด้วย
ค่ะ อันนั้นอย่าเพิ่งตัดนะคะ
ไป ไม่ต้องถูก
ต้องให้มันสุก ต้องให้บรอกโคลีมันสุกก่อนค่ะ
ใจจะมีนี่พู
ไอ้เสีย อะไรจะไปตัดอะไรอีกอะนะ
มาม่าจะป้องว่าไม่สุปา
อัญญาเก่งไหมนะ วางไว้เฉยๆค่ะ
พูดต่อมา
ร้อนมากเลยเหรอ เอาผ้าปิดหัวดิ
อันนี้ เราจะมากินตำนี้ มากินตำนี้
ค่ะ เหยียบเข้าไปในร่มไหม
ฮะ
เหยียบไปในร่มไหม
ฮะ
เหยียบเข้าไปในร่มไหมอัญญาร้อนเหรอ ร้อนไหม
ได้
เอาถอยเข้าไปในร่ม ถอยเข้าไปในร่มเลย
ดิบ ฮะ ไม่ต้องตัวนี้
ตรงนี้ไม่ร้อน ตรงนี้เย็นดีสบายใช่ไหม
ใช่
ชอบเหรอ
อันนี้ทุก
สุกค่ะกินได้ทั้งหมดเลย เวลาซื้อบรอกโคลีมาแม่จะไม่เคยเอาก้านเขาทิ้งเลยต้นเขาอะตัวข้อที่จะเป็นดอกอะค่ะตรงนี้อร่อยมากอร่อยกว่าคะน้าอีกนะแม่ว่านะ มันกรอบแล้วก็หวานตำส้มตำก็ได้ค่ะแม่เคยเอาตำส้มตำไม่ต่างจากมะละกอกรอบๆเลยค่ะ ตัวไส้ในมันตรงเนี้ยค่ะกรอบมาก อันนี้เป็นต้นบรอกโคลีที่แม่ปอกเสร็จแล้วค่ะเขาก็จะ อวบสวยอย่างนี้เลย นี่ ดูค่ะ แบบนี้กินหมูมะนาวอร่อยมาก พูดแล้วก็หมูมะนาวเถอะเย็นนี้ อันนี้ยังไม่ฝานค่ะเดี๋ยวจะทำหมูมะนาวเนาะ เอาไปแช่ในตู้เย็นไว้ให้เขากรอบๆก่อนค่ะส่วนพวกก้านนี้ก็จะผัดแล้วก็อันนี้จะแก้มกับหมูมะนาวนะคะ โอเคเดี๋ยวขอเอาอันนี้ไปแช่ตู้เย็นก่อนอ๋อ อัญญามาเจ อัญญาสวัสดีค่ะ1 2 3สวัสดีค่ะ เรากำลังจะไปไหนคะ
มา
อ๋อมีสะอึกอ๋อน้องอัญญาสะอึกเรากำลังจะไปไหนคะน้องอัญญา
แม่มัวพูดจิตใจตอนนี้
อ๋อ น้องพูดไม่ได้น้องสะอึกเหรอ
แต่
ต้องทำให้ตกใจถึงหายสะอึก
อะไร
มีรถมาไม่เป็นไร อ่ะถอยก่อน เรากำลังจะมารับพี่เอมม่าค่ะพี่เอมม่ากำลังจะมาจากโรงเรียนเนาะ เดี๋ยว รถบัสจะมาลงตรงนี้ค่ะเดี๋ยวรถบัสจะมาจอดตรงนี้อัญญาดา เอมม่ามาตรงไหนเอมม่ามาตรงไหนคะ
มาม่าติดรอตัวนี้
นางพยายามหันลิ้นค่ะพยายามแบบพูดรอเรือรถมาตรงไหนคะ อ่ะพูดใหม่ รถ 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 รถจอดตรงนี้ค่ะ บัสพี่มาจอดตรงนี้นะคะ อ๋ออัญญาจะบอกกุ๊กกูเอมาตรงนี้เหรอคะอ๋อฮะโอ้โอ เอมาเหรอใช่เหรอ อย่าเพิ่งไปนะให้รถจอดสนิทก่อนนะลูกโอเค คอยดูนะ เดี๋ยวเอมาจะมาแล้วนะ เนี่ยเอมาจะมาแล้วนะเอมามาแล้ว นี่ มาจอดแล้วเห็นไหม ใช่ไหมใช่เอมาไหม ใช่เหรอ ใช่เอมาจริงๆแล้ว เย้ <laughs> เดี๋ยวให้รถไปก่อนลูกให้พี่มาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวอัญญาดาวิ่งไปแล้วก็ชนรถบัสนะคะ <laughs> อ่ะไปได้
คนของซีกเหรอ
อือฮะ อันนั้นพี่มัธยมค่ะพี่มัธยมจาก หมู่บ้านโรงเรียนเล็ก เขาก็จะเอาบัสเล็กมารับเพราะว่าเด็กนักเรียนไม่เยอะค่ะส่วนเด็กนักเรียนเล็กรุ่นพี่ม่าเนี่ยเขาก็จะเยอะหน่อย ก็เลยต้องเอาบัสใหญ่มารับค่ะ ไปกินทุเรียนกัน
Ciao Rosalie. น้องร้องตอนมาไปใช่ไหม
ร้องหรือเปล่านะ ไม่ร้องอัญญาร้องไหมเมื่อเช้ามาม่าลืม ไม่ได้ร้องอัญญาไม่ร้องหรอก
Attention, Agneta. Why? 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 Why?
เอม่าขา เอม่าเอากระเป๋าไปไว้แล้วก็เอาเงาะกับทุเรียนมากินข้างนอกก็ได้ไปลูกป่ะ
ฮะ
อัญญาไปนั่งรอตรงนู้นเลยนะไปทำเสือดีๆเดี๋ยวพี่เอม่าเอาเงาะกับทุเรียนมา
อามา เงาะเป็นอะไร
เงาะที่เป็นขนๆนะคะที่มันมีผมอ่ะ
ไม่มันมีเหมือนไฟใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันสี
สีแดง
แดง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาไปดูให้ดีกว่าเดี๋ยวหาไม่เจอ
35 degrés.
ไปนั่งกินกับพี่มาไป
C'est normal que le tapis il est tout comme ça.
ลมมันพัดไงลูกมาม่าซื้อทุเรียนมากี่แพ็ค3หรือ4
มี
3 หรือ 4 แพ็คมาม่าลืมแล้วเนี่ย
มาคิด สาม
3 หรือ 3เหรอ
มา
เมื่อวานหมด
คิดไม่รู้
4 แพ็คแม่ซื้อทุเรียนมา4 แพ็คเมื่อเช้าแม่กินไปแพ็คหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เมื่อวานอีกแพ็คหนึ่ง
ก็น้องกิน มาแบ่งแพ็ค มาแบ่ง
แบ่งกับน้องเหรอ
แพ็คกับอันนี้ดะ
อ๋อ
อุ้ยทำไมมัน
อัญญาช่วยพี่มาก่อนสิคะ
อุ้ย
เนี่ยเห็นไหมน่ะช่วยพี่มาก่อนเร็วๆช่วยพี่มาปูก่อนไปไหนน่ะ
โอ้ย
ไปไหนฮะ ไปหาหินมาทับ <laughs> อัญญานั่งลงเลยอัญญานั่งลงเลยไม่ต้องเอามา
น้องไปหาเห็นให้ครับ มาอันนี้
โอ้ยแม่
มา
ให้เอมม่ากับอัญญาดากินเถอะ มาเห็นกินอร่อยกันก็เลยไม่กล้ากินด้วยละ
เนาะ
กินไปเถอะกินเลยลูก
เนาะ
แบ่งกับน้องอะนะกินไปก่อนเถอะ
This is your mother.
ลมพัดค่ะ
มาไม่แบบ
อือฮึ
ป๊าป๊ากำลังดูมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะกินกับป๊าป๊าหรือว่ามากินแค่คนเดียว
กินอะไรคะ
กินข้าว
กินพร้อมกันค่ะแต่มาม่าต้องไปทำก่อนไงป๊าป๊ามาถึงก็เสร็จพอดีอย่างเงี้ย
มาไปทำข้าวตอนนี้ก็มาดูน้องทำโทจินัทกับน้องทำ
ให้มาไปทำกับข้าวเลยเหรอ อัญญาห้ามดื้อกับพี่มานะ โอเคไหมคะ ห้ามดื้อกับพี่มานะโอเค
มาทำไมตัวนี้
จะให้มาม่าอยู่ตรงนี้มาม่าจะไปทำกับข้าวไง
มีมาตอนนี้ค่ะ
อันนี้มันกรอบนอกนุ่มในอะค่ะ
อันนี้มันแข็งมากมาไว้ให้หมอ
อันนี้มันแข็ง เอาไว้ในนี้แหละลูกให้มันสุกก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็สุกแล้วเนี่ย อันไหนกินได้ก็กินไปก่อนค่ะ
ไม่กินได้แค่ตรงนี้มันแข็ง
อือฮึ
อีจะมัมแท
มันแข็งก็อย่าเพิ่งกินลูกเอาไว้ก่อนไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้อะเอาเก็บไว้ ไอแสบนี่ชอบทุเรียนมากค่ะ
ได้มาทับ
ชอบแล้วไปถูขาทำไมนั่นน่ะ รออดใจไม่ได้แล้วแสบ ให้มาม่าไปทำกับข้าวได้ไหมเนี่ยมันจะไปทอดปลาทู ได้ไหมคะอัญญาดาห้ามดื้อกับพี่เอมม่านะ
ปลาทูเป็นอะไร
โคซอง
ฮะ
โคซอง
หัวซอง
มี FC ท่านหนึ่งขอมาว่าอยากเห็นกุหลาบที่ปลูกจังเลย อันนี้เป็นกุหลาบพันธุ์เล็กนะคะ กุหลาบเขาวายไปแล้ว 2-3 รอบอะค่ะ ก็พอเขาบานเสร็จแม่ก็ตัด ให้กิ่งเขาออกมาใหม่ไงค่ะ ให้ดอกเขาแบบออกมาเนาะ
มาชอบมากอ่ะนี่
ค่ะ ไฮเดรนเยียค่ะ
ข้างในมีเหมือนดอกไม้ว่าอะไรไม่รู้
นั้นไฮเดรนเยียค่ะ ไฮเดรนเยียจะวายแล้วสีเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ
อันนี้ ดูข้างในมันมีเหมือนดอกไม้
ค่ะ
ไม่รู้
เกสรมันหลก อันนี้ก็เป็นกุหลาบที่บานอยู่ตอนนี้นะคะ แค่นี้เนาะที่บานนี่อันนี้สีส้ม เล็กๆชมพูฟรุ้งฟริ้งค่ะ ประมาณนี้ โอ้โห เปิดคอนเสิร์ตย่าไม่ทุบอย่างนั้นหรอกไม่ดีนะ ต้นฝั่งนี้ก็กำลังตูมค่ะ ยังไม่บานเลย อันนี้ถ้าบานก็จะสวยมากค่ะ สองกอนี้แม่เพิ่งจะตัดไปค่ะ ให้เขาแตกยอดออกมาใหม่ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ยังไม่บานกำลังตูมอยู่เนาะ นี้บานร่วงลงไปแล้วค่ะ ดอกรักเร่ ดาเลีย น่าจะชื่อดาเลียค่ะ ภาษา ฝรั่งเศส สีสดมากค่ะ
อันนี้ มาม่าตันเจ้า
สามแก้วสามแก้วค่ะ
ตันเจ้า
ค่ะ หุงข้าวค่ะจิกกี้หุงข้าวให้ป๊าป๊ามาม่าพี่เอมม่ากินนะคะ
มาม่ามัวแต่ตัวนี้
ตัวเป็นอะไร
มัวแต่ตัวนี้
เป็นอะไรเจ็บตรงนี้ ไปเล่นไอ้สกูตเตอร์ดิ
มาม่าตันเจ้าอันนี้
พอแล้วค่ะ ที่แก้วนี้ก็พอ
เอาตอนนี้หน่อย เอาตาพอ อย่าพูดค่ะ ทำจิตใจ อาจารย์ มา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 ที่นา ที่อาจจะต้นไทย
ถูกไหมเนี่ย ถูกไหม ถูกไหมคะ
ฮะ
ทำถูกแล้วเนี่ย
น่าต้นไทยนะ
ต้องล้างแล้วใส่น้ำนะ
ได้ ยาเดตมุม
ใช่ค่ะ ห้ามลืมล้างแล้วก็ใส่น้ำนะคะ
Ya,
แค่นี้ โอเค พอ มาใส่น้ำ มาหาทำการบ้านค่ะ
Dan ada umpa up da ada boop boop yep boop ada
ตัวเองไปทำการบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวไม่ทันส่งครูพรุ่งนี้นะ
Water. Dan ada ichi. Mata en ani.
จะใส่เองเหรอคะ
ใช่
โอเคค่ะ
ตำเนตเชีย ตำหมู ยเต ตานี้ อะ ยเตต้นไต ทา ยเต ตออุมปะอาจู อุมปะ
อัญญาคิดว่ายังไงคะ ถูกต้องค่ะ พอแล้วค่ะ ไม่ต้องส่งขนาดนั้นลูก เดี๋ยวมันก็สุกค่ะ
Ada moto mi pai.
มีไฟไหม มีไหมคะ มี
Mama,
โอเค เดี๋ยวมาทำกับข้าวก่อนค่ะ เดี๋ยวจะทอดปลาทูค่ะ
Ya,
อันนี้เป็น ปลาทูใหญ่ <laughs> ปลาทูตัวใหญ่มาก
รู้ได้ไงปลาทู อุ้ย
นี่เขาเรียกปลาทู อย่าจับแรงลูกมันจะเละ
Jumpa. Mama.
ตรงนี้มันใหญ่ตรงนี้มันเล็ก
ค่ะหางมัน
Mama,
จ้ะ
jumpa.
มาจะทอดให้
Mama, jumpa.
ค่ะกินปลาค่ะ ตอนเย็นเรากินปลา โอเค
ใหญ่มาก
ค่ะ
ให้กับแม่
โอเคโอเค อันนี้เหรอ
รอ ไปอีก
โอเค โอเค แค่นี้ค่ะหัวเราะ